สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วมันจะพ่อมาแล้วคลิปนี้มาพร้อมกับ ยายเป็นตาหักหรือเล็กน้อยพริกขี้หนูสิพากันไปใส่นี่
ครับ
ยำกบ
ทำกบ
หยาบกบครับ
นี่เด้อยู่ทางหลังนี่เด้กบ <laughs>
โอ้ยอันนี้ขี้เดียดมันนะมันกุย
เคยเดี๋ยวได้ถามก่อนนอนห้องไม่นี่นอนหลับดีบ่
ครับดีครับ
ครับดีครับโอ้โหจนเซ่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  ตอนนี้พาคนหน่อยก็แม่จะพาพี่น้องครับพยายามกบว่าท่านใส่บังกบไว้สิบบัง หามาเบิ่งว่าคนหน่อยสิหมานบ่มาอยู่น้ำแม่สิพาแม่หมานบ่หรือเป็นจังไดหมานหรือบ่หมานก็ต้องได้หมานละงานนี่ป้าโทษแต่ว่าตอนนี้น่ะเบิ่งบ่จืดเลยพี่น้อง
ป้า ตะเวนขึ้นแล้วเบิ่งหมอกด้วยล่ะ
แนวบ่เห็นหยังเลย
เมื่อตึ๊บเห็นกัน
ขนาดตะเวนขึ้นแล้วดินี่
เห็นกันบ่เนาะบาดนี้ไปย่างไปเถอะพี่
มามา
ไปย่างลูกโอ้โธ่ เนี่ยตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าขนาดเลยคนน้อยบาดนี้โหแต่ว่าคือจอนฟันบูน้ำหมอกแต่บาดนี้ นี่ว่าผมเอาของแท้ <laughs> จอนฟันบูน้ำหมอก <laughs> ปื๊ดพี่น้องเอ้ย ว่ามันเทิงอยู่เทิงสวงสวรรค์บาดนี้ อาจจะมืดในจังหน่อยพี่น้องมืดน้ำหมอกได้พี่น้องนี่มืดน้ำหมอก เบิ่งได้ยังได้เด้อเด้อบ่ทันกันยีหลงกันนี่น่ะ ยีหลงกัน ปาโตปาโตปาโตเป็นแนวใดนี่บาดนี้ โอ้ กล้องสู่แสงบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย อารุ่นเบิกฟ้าขึ้นมาแล้วพี่น้องบาดนี้ เขาก็งามพ่อเขา
ห่วงเข่า
ฮะ
ห่วงเข่า
ไม่ใช่พ่อว่าห่วงเขาพี่น้องเดี๋ยวพ่อพี่น้องเบิ่งห่วงเขา
ขาดลาดขีดลีด
มือตึ๊บไปเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ ต่อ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 จนว่าเดี๋ยวบ่เห็นคนเลยบาดนี้ โอ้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 ยมันแนวไหนบาดนี้ ไปพาพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าอีกคือเก่าเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมี เล็กเป็นตาหักมาอยู่น้ำอีก พาพี่น้องเฮายาม บังกบ แต่ว่าขันเขาเขาตัวใหญ่ในยามนี่พี่น้องนะครับขันเขาเขาตัวใหญ่ขันบ่เขาบ่ได้จักตัวเลย
เนี่ยครับ
<laughs> แม่นว่า เล็กเป็นตาญานเล็กเป็นตาหัก
มึงว่าอะไรสักตัวแล้วเขา
กันกันว่าเขาบ่ได้ตัวว่าซั่น
ว่าเขาอะไร
เออโอ้ยยางน้ำกลนกันทีมงานสองคนเครื่องบานนี่อันใดเล่นใดเล่นใดไปเลยพี่น้อง เบิ่งเขางามๆเบิ่งหมอกสวยๆทะเลหมอก นะครับเช้านี้ที่น้องอีหลูคือเก่าเหมือนเดิมนะครับโดนเราบ่ได้ไปใส่นะครับพี่น้อง โอ้ฟังท่านนี่ก็เป็นตามีกบอีตัวนี้เล็ก อืม ตัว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  ว่าเมื่อแรงจะได้ผ้าเล็กเป็นตาหักมาใส่กบแถวนี้ว่าเมื่อแรง ปะตัวงามจนลม <laughs> ตู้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 พี่น้อง ลมปัดละตอนนี้ โดยความว่าอาจารย์ อิงไงให้แม่ซื้อเกลือบวชให้ดอกจักเครื่องคู่อยู่ดอก
เอาของมาจ้อยกี่แห่งเงินบ่ได้
โอ้ของใจขี้แหงก็มี <laughs> ของหลาน ป้า <laughs> น้ำอีหยังแม่โอ้อีปูติ
โอ้โห
แม่ยังพ่อก็อีปูมาถือกันได้เล็ก นั่นเอาใส่ถุงให้คนน้อยถือเอา
เห็นมันจับ
อืม ตุ๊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  ย่ำนี่อากาศหนาวๆพี่น้องปลาบืนน้ำขอนบ้านห้องเนี่ยครับ ตุ๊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 โอ้บอกไว้ก็มีน้ำบักใหญ่เลย นี่ละที่มาของคำว่าจอนฟ้อนบูน่ะหมอกใส่เสือแดงเลือดนกย่างดีโอ้ยเสือแดงน้อย ย่างตรงป้าย
ไปเซ็นหิงไปเซ็นนี่ไปเซ็นนี่
ตรงป้าย โอ้ยเข่าไงพี่น้องลมเบิดเลยบาดนี้ มันสูงหลายบาทนี้เพราะน้ำมาพามาบางหันลมร่วมกับ แตกสานาโมกันนะครับพี่น้องเอ้า
ห่วงเขาซ้ำคาศอก
คือเขายังนี่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟมึงจะบาดรุเล็กป๊าดตัว
เขาเจ้าเอื้อนเขาอีไล่เขาอี ดำเขาอีไล่
อืม
บ่บ่เขากำแต่มันเม็ดมันแหม่
มันเขากำด้วยลูกมันเขากำป๊าดตัวพี่น้องแม่ห่วงแต่ละห่วงแม่แต่สะอ่อนเด้อ อืม
อันนี้ของ บ้านเราเนี่ย
อืมอันนี้ของเขาเขาอีพ่อผู้ใหญ่บ้าน
ของบ้าน
หากินป่วนเปลี่ยนเลาะอีเลาะนี่ละครับพี่น้องเฮานะครับลืมเด้อพี่น้องเฮานะครับวันที่แปดนะครับอย่าลืมให้กำลังแรงใจทีมงานหนึ่งรุ่งที่วาอำนวยศิลป์ อี พี ที่สี่แล้วนะครับพี่น้อง นะครับอย่าลืมให้กำลังแรงใจนะครับที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังแรงใจแม่ลำพ่อกับ เล็กเป็นตาหักกับจานตายทีมงานสองคนเคืองเฮาตอนนี้ นี่ครับ อย่าลืมให้กำลังแรงเอียยังแม่
ห้องหาอีปูไป
โอ้ย <laughs> มีพ่อซองหาอีปูปะพี่น้องใกล้สิฮอดบังกบแล้วเฮามาเบิ่งกันว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ มือตึ๊บในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาไอละบาดนี้ เอาไป หาพี่น้องเฮายามลงทงลงทาเบิ่งบรรยากาศที่เก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง นะครับ เบิ่งว่าเราจะหมานบ่ ช่วงนี้คันเขาเขาโตใหญ่ สะอ่อนห่วงเขาเนาะปื้อ่
เนี ยมันก็
เห็นบ่นั่นหลังนึงนั่นบ่นั่นคนหน่อยเบิ่งดู
ที่ตกเอาถือไว้
เออ เออถือไว้โอ้สันแม่เพิ่นว่า
ตกท่านเอาขึ้นจากตม
ดี <laughs>
จ้าเอ
มีใครอยู่ในนี้ไหม
มีใครอยู่ไหม
มียัง
ไม่มีอะไรเลยมีอีปูหนึ่งตัว
ออกมาบ่มีเอาอีปูขึ้นมาโอ้หลังแรกบ่มีหยังเลยล่ะพี่น้องบ้านนี่ห้วยเป็นิ
เด น
เอาเดินมันเขายากอยู่เด้คันคันคันเขาคือเขาตัวใหญ่เลย เดินไป โอ้ยจอนฟ้อนบุญน้ำหมอกพี่น้องเลย <laughs> ของงามหลายปีนี้นะครับมองได้ก็งามงามมีแต่มองงามงาม ทางป้ายไฟแดงเลี้ยวซ้ายไฟขวาก็เลี้ยวซ้ายโอ้เลี้ยวขวา <laughs> เออแมน
เลี้ยวเลี้ยวนี่ด้วยเนาะ
เออเลี้ยวนี่ละมาแท้ก็ยังหลงอยู่พี่น้องเอ้ยพามาใส่ก็ยังหลงอยู่ เออเอาเข่าออกไปน้ำทางน้ำป้าพี่น้องไอ้หมอกมือตึ๊บเลยบาดนี่ อุ้ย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 เหมือนคักเหมือนแน่แท้ อืม
จ้าเอ
หลังที่สองพี่น้องล่มเด้อล่ะจานเอ้ยล่มคูบเมียเด้อ มียังแม่
มีแต่น้องปล
โอ้มีแต่ปรูแต่หนาว
ู
ย่ามนี่จะถือยากแน่อยู่ แต่กระลุ่นไปน้ำกัน
ห่วย จะได้ปลบ่ล่ะเนี่ย
ได้ปนแท้แล้วพี่น้องเอ้ย
ไปเด
ไปยังิ
น
ห่างไปเรื่อยๆลูก นี่ล่ะชีวิตบ้านๆเฮา ตื่นเช้ามา เฮ็ดกินแล้วเนี่ยแต่กี้พ่อกับแม่ก็อยู่จังซี่ล่ะสองคนพาพี่น้องเฮาเลาะทงเลาะทางซี่ล่ะ เลาะทงเลาะทางไปเรื่อยๆ เอาย่างน้ำหลังกันไปนี่ล่ะ หลังในน้อยจะเป็นผู้โชคดีเนาะ <laughs> หลังในน้อยจะเป็นผู้โชคดี โอ้น้ำเริ่มบกไปแล้วตกอันนี้เด้อ ทางเป่งเด้อ
มิดแท้
ฮะ
คือมิดแท้
ถามระเบิงดูมีไผอยู่ในนี่บ่
เฮ้เฮ้
<laughs>
เนี่ยมีแต่น้องปู
ฮะ
มีแต่น้องปู
ให้เบิ่ง
เออ
โอ้ยชิบหลังนี่ได้จักโตนี่เด้อ
มีแต่น้องปล
โอ้มีแต่น้องปู
ู
<laughs> ปูก็ได้ป่นปูเท่านั้นละ มันยากจักแปรโอ้เป็นตะเขาเนาะเป็นตะมีกบเขา มันหกเฮ้ยมันมามันมาบ่พอเนาะ มันมาบ่พอ มันยางคือนะมือขัดหลัง <laughs> หามันได้เด้อมันได้บ่ได้กินเด้
นั่นตัว
<laughs> อ่าตามคนแม่ไป ได้ดังนี่แม่
เห็นมิดมิดแท้
มันมีกบมาพอ
เห็นเป็ดได้ได้ไปอ้าว โอ้หลังนี้ไม่มีอะไร
ห่วยวันวันจะมีกบ <laughs>
มีแต่เหยื่อ
โอ้มีแต่เหงื่อ ไปเดี๋ยวละมองเก้ามันละย่างไป
เหยื่อก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย ไปหลังต่อ กลมซองซองเป็นไงแม่
หลังนี้เห็น
เป็นไง
เหยื่อบ่ยัง
เหยื่อไปใส่
เฮ้ย
กบไปใส่หรอวะ
เหยื่อบ่ยังจักเม็ดแต่อีปูน้อยตัวหนึง
ยังวะยังกิน
เหยื่อบ่ยัง
ยังกินของข่อยนี่เล็กมาลอยกินของข่อยเตะ
เอาเลย
เตะ ห่วย ไปยัง
เหยื่อออกมาอยู่ข้างนอก
หึ
เดี๋ยวว่างอยู่ข้างนอก
ห่วย ไม่ยังเหรอเขาไปกินหึ เขาไปกินแล้วปุ๊บเอาไว้ถ้ากินข้างนอกไง
มันคือตีออกได้
จักแล้วลูกเลย
งูเอาออกไว้ได้นะงู
มันจับเงือก
อืม
มัน
นั่นที่ดีแล้ว แต่แน่ว่าบ่งบอกว่าใกล้จะได้กบแล้ว
แค่นี้มาหน่อย
โอ้ยแม่นบ่โอ้เข่าท่วมหัวเลย <laughs> ฟังขวามือเห็นบ่ อืม มีห้อยสะบ่แม่ ฮะ เมื่อไหร่คือบ่มีห้อยสะ
ดีดี
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
อันนี้ยังหดเนี่ย
อืมยังหอนเงี้ยมาสั่น
อันนี้ยังหดเนี่ย
จักหลังนะแม่
เจ็ดแล้วเด้
เจ็ดเอาบ่หัวแสดงว่ายังงูถาม ยังงูถาม
ยังเบิดเลย
อยู่อยู่พุ่นหลังนึงอู้อยู่แก่ๆพุ่นอีแม่ย่างไปเบิ่งด้วยแล้วก็ย่างกลับมาพี่เด้อย่างไปแล้วก็เห็นดอกอยู่ส่วนให้หน้าให้นั่นละเออย่างไปเบิ่ง ให้มันเข่ากบเด้อจังเอามา ให้มันเข่ากบเด้อจังเอามาไปไปเบิ่ง ใส่มียาเผาเลยพี่น้องมื้อนี้กับคนหน่อยนะครับมานํกัน เล็กเป็นทางหัก ยุ่งกินระบาดนี่หามันบ่เข้าสิพาไปใส่น้ำพอโต่งกับแม่ปี ไอ้แม่ปี ทางผุนย่ำนี่ได้เฮาใส่เนาะเล็กปีไก่นี่เนาะ
เรามีแล้วของใส่
อืมหันหน้ามาหาพี่น้องแม่เนาะอย่าหันหลังไงแม่เหรอเออจังหน่อยแม่ก็มา ไปยังปวดขาติ
นั่นล่ะเขาใส่
อืม
ซ้ำนี่แหละเขาใส่
ปีไก่นี่เนาะ
แต่ว่าหมอกขันบ่แห้งวันนี้เขาใส่น่ะ
แม่นบ่
แม่น
ทางนี้หมอกแห้งติ ปั๊มเบิ่งน่ะติยังว่ามันแห้งอยู่นี่
ไอ้ ยังแห้งบ่แห้งแหละหมดตึ๊บ เปียกวันยอดเนาะ
ยังเนาะเสียงมันจะพ่อว่าพุบพับพุบพับแล้ว
มีบ่นะ
เออแห้งด้วย
โอ้ยคือมีเต็มสิบ
เป็นได้ไหม ฮะ มียัง บ่มียังมันโอ้ยอันเก่าตัวนี้
โอ้ ย ว่า ว่านี่กบ
ไอ้ไอ้มีกบเลยล่ะ ยังเกาะได้ยังเกาะมา
ไอ้แต่ตะบังนี่แหละ
โอ้แต่ไปย่างจ้ะนะไปย่างน้ำแม่เดี๋ยวบัง เออความไม่ดีด้วยจัน มึงก็มีทางหนูทางนี้ขามบ่ โอ้มีทางหนูขามเป็นตัวนี้ เดี๋ยวพาคนหน่อยมาห่างหนูกันนะ โอ้ยน้ำหมอกก็จะเป็นแห้ง เดือมตาปะ ย่างไกลแล้วบ่แม่นบอกโอ้ยังอยู่ ยังอยู่อยู่ ถึกบ่แม่เอ้ย อืม เฮลโล
แจ๊
ผมคือมีแถวแต่นี้พ่อว่า ฮึบ่
แต่เนี่ย
ผมมีแต่เหงื่อ ยังดียังเหลือเหลือเหงื่อไว้ให้เบิ่งอยู่ อืม
เป็นตะเข้าตะเข้ามึงได้แห่งบ่เข้า
อืมแม่ก็เกลือขี้ดินอมๆเลย ไปยังเอาไปว่างไปพุ่นละ
ไม่ขี้สม
ได้กี่ตัว แต่ขี้ตรมมีแต่ขี้ตรม
ทางใดบัดนี้
เลี้ยวซ้าย
ว้า
ฮะ โอ้ยมียังสะซ้ายใหญ่ๆให้จักบาทเนี่ย เฮ้เฮ้ยิ้มแล้วเล็ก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 แม่เจ้ายิ้มแล้วแม่เจ้ายิ้มแล้วเอา เอาโทษโทษโทษคือสิแม่นะเว้ยจะว่าจอดตาแล้วพี่น้องเฮ้ยยาเฮ้ยยาสิบหลังสิบหลัง เข่าหลังที่เก่า โอ้โจมสองมือเลยวะ ให้เบิ่งมันมีหยังบัดนี่ ไป
เอ
ยได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว <laughs> อุปาดเอาเขาไปเบิ่งใกล้ๆดูบ้านนี่นี่แน่นี่แน่เออเกือบต้นนี่เนาะเอาออกได้บ่
ว่า
เดี๋ยวพ่อจะออกอ่ะพี่น้องขออนุญาตพี่น้องเอาออกแค่บาทก่อนนะครับ เอาออกแล้วเดี๋ยวเบิ่งซื้อให้พี่น้องเบิ่งดีๆด้วย นี่โอ้โหเกือบซ้ำคนหน่อยพี่น้องกบตัวนี้ <laughs> เอาแล้วอีกหลังหนึ่งป้าตัวมาถือกอยู่รอๆหลังสุดท้ายพี่น้องจะเป็นพี่น้องบ่ได้เห็นเกือบเป็นคนหน่อยบ่ได้ปนเนาะนี่ ได้ปนได้ปน นะครับพี่น้องบ่ได้ปนนี่หรอกอุ้ยมีพ่อจนว่า <laughs> ยามรุ่นขนาดเลยพี่น้องนะครับงานนี้ได้รุ่นขนาดเลยนะครับกับเล็กเป็นตาหัก ไปยังอีกหลังหนึงพี่น้องเฮานะครับติดตามเบิ่งว่าจะเป็นคือบังนี่บ่ให้เป็นคือบังนี่เด้อเพราะจะได้สองเนี่ยนะครับ มึงนู้นหลังสุดท้ายเป็นได
เอา
ฮะ
มาเปลี่ยนไม่ไล่เถอะ
เอา <laughs> เป็นไม่ได้เดี๋ยว
เออ
รุ่นน้ำกันพี่น้องหลังสุดท้ายแล้วรุ่นน้ำกัน ได้รุ่น
แวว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 
กบจี
บัง
บังว่ามันกบโอ้ยมีโอ้ตัวเลยเดี๋ยว เอออะ
มันบ่ขึ้นละ
ไป บัดพอดีนะครับ ปาไปห้อยซะกัน
อ่ะ
บัดละพี่น้องได้ตัวหนึ่งยับบ่ได้ปนเนาะคนหน่อยเนาะ ยับบ่ได้ปน <laughs> เอาบอกพี่น้องครับด้วยคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง
ฝากติดตาม
ฝากติดตาม
เล็กเป็นตาหาก
ช่อง
เด็กเป็นตาหากกับ
กับพ่อกับแม่เนเด้อ
ช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อ
ช่องลำเภา
ตะลุวันพาเพลิน
ลำเภาตะลุวันพาเพลิน
เออ
นะครับอย่าลืมวันที่แปดครับ
<laughs> ว่า
ครับพ่อกับ อี พี สี่
ซีซี
ของทีมงานจากใจหนึ่งรุ่งทิวากับ
นะครับ หนึ่งรุ่งที่ว่าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพาพี่น้องไปเฮาเพจยังนั่นติดตามครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค
ับ
สวัสดีคร่ับ
ะ